โอเคครับ ต่อมานะครับ หัวข้อต่อมาเนาะ ก็จะเป็นอิเล็กโทรสโคป เครื่องมือทดสอบประจุเหมือนกัน แต่เป็นแบบชนิดแผ่นโลหะนะครับ ชนิดแผ่นโลหะเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ มีจานโลหะข้างบน แล้วก็มีเสานะครับ ต่อลงมา ตัวนี้เป็นโหลแก้วนะครับ เพื่อป้องกันลม ป้องกันฉนวนไฟฟ้านะครับ เพื่อให้การทดสอบของเรานะครับ มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเนาะ แล้วก็จะมีแผ่นโลหะ ตัวนี้นะครับ เป็นอิสระสามารถ กางออกมากขึ้นหรือหุบเข้ามาน้อยลงได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของแผ่นโลหะที่กำลังหุบอยู่เนาะ นะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องสร้างอิเล็กโทรสโคปของเรานะครับ ให้เป็นประจุที่ทราบค่าก่อนหน้านี้ดูนะ บวกกับ ลบเท่ากัน บวกกับลบเท่ากัน ถูกไหม แสดงว่าตอนนี้เขาเป็นกลางทาง ไฟฟ้าอยู่ ถูกไหมครับพอเป็นกลางทางไฟฟ้าแน่นอนว่าเราจะต้องสร้างประจุให้กับเครื่องมือทดสอบประจุของเรา หรือว่าอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะนะครับ หลักการเดียวกันคล้ายกันเลยกับการเหนี่ยวนำเนาะ ก็คือเราจะใช้วิธีการเหนี่ยวนำนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประจุบวกกับลบกระจายอยู่ทั่วแผ่นโลหะภายในของอิเล็ก โทรสโคปเลยนะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราอยากจะสร้างให้เขามีประจุบวก เราจะต้องเอาวัตถุที่มีประจุลบมาหลอกล่อหรือว่าเหนี่ยวนำไว้ดึงบวกขึ้นมา ปรากฏว่าบวกนะครับ ก็จะมารวมตัวหนาแน่นอยู่บนด้านบนแผ่นจาน ทีนี้สังเกตว่าบวกมาหนาแน่นด้านบน ด้านล่างก็จะกลายเป็นลบที่ไปหนาแน่นแทน อย่าลืมนะครับว่าประจุลบกับประจุลบออกแรงอะไรกันครับ ผลักกัน ดังนั้นนะครับ แผ่นโลหะนี้เขาก็เลยกางออกมากขึ้น จะสังเกตก่อนหน้านี้นะเป็นหุบไว้ก่อน แล้วพอลบลงมาเยอะเขาก็จะกางออก เพราะว่าลบกับลบนะครับ ออกแรงผลักกันนั่นเอง ต่อมาขั้นตอนนะครับ เรากำจัดประจุส่วนเกินลบอิเล็กตรอนนะครับ ต่อกราวหรือว่าต่อสายดินลงสู่พื้นโลก เพื่อให้ประจุอิเล็กตรอนนะครับ เคลื่อนที่ลงสู่โลกนะครับ แต่ว่าประจุบวกจะไม่ไปไหนเนาะ เพราะว่าเขาถูกเหนี่ยวนำหรือว่าหลอกล่อด้วยประจุ ที่มาเหนี่ยวนำอยู่ที่เป็นประจุลบอยู่นะครับ ที่จริงแล้วขั้นตอนนี้นะครับ เขาสามารถหุบได้เลย แต่ว่าอันนี้ทำให้ไว้อยากให้เห็นว่าก่อนที่ประจุลบจะลงเนาะ พอหลังจากลงแล้วนะครับ แผ่นโลหะเขาก็จะหุบลงมานะครับ ก็ข้ามมาที่ขั้นตอนนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ขั้นตอนของเรานะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องเอากราวหรือว่าสายดินออกก่อน เพราะเพื่อป้องกันประจุส่วนเกินที่ย้อนกลับมานั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้วัตถุเหนี่ยวนำยังคงอยู่เนาะ ประจุบวกยังคงอยู่ด้านบน ดังนั้นด้านล่างนะครับ ประจุลบหายไปหมดแล้ว ก็เลยย้อนกลับมาหุบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุที่มาเหนี่ยวนำเนี่ยออกไป บวกก็จะกระจายตัวลงไปสู่ข้างล่างด้วยนะครับ แผ่นโลหะข้างล่างนะครับ บวกกับบวกออกแรงเป็นไงกันครับ ผลักกัน ดังนั้นเขาก็เลยกลับมากลางอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะครับ อิเล็กโทรสโคปขณะที่ทราบประจุแล้วจะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับ จะต้องกางออกด้วยเนาะในทางกลับกันถ้าเราอยากจะสร้างประจุลบให้กับอิเล็กโทรสโคปเนาะเราจะต้องเอาบวกนะครับมาเหนี่ยวนำมาล่อไว้เพื่อดึงดูดหรือว่าเหนี่ยวรั้งประจุลบไว้ไม่ให้เขาเป็นอิสระเนาะจากนั้นนะครับลบก็จะมาหนาแน่นด้านบน ส่วนบวกก็จะมาหนาแน่นด้านล่างแผ่นก็จะกางขึ้นเพราะว่าบวกกับบวกออกแรงผลักกันคล้ายกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อกราวแต่ว่ากรณีนี้กราวจะไม่ได้ให้ประจุบวกวิ่งลงเนาะแต่จะเป็นอิเล็กตรอนวิ่งมาหักล้างแทนพอหักล้างปุ๊บแผ่นโลหะก็จะหักล้างเป็นกลางทางไฟฟ้า ดังนั้นแรงผลักก็จะหายไปก็จะกลับมาหุบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะ พอหุบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เอากาวออกเพื่อป้องกันประจุส่วนเกินย้อนกลับมานะครับ เราก็เลยเอาตัววัตถุที่มาเหนี่ยวนำออกไปเนาะก็เลยได้เป็นประจุลบนะครับ กระจายทั่วลงไปข้างล่างด้วย แผ่นโลหะก็กลับมากางอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน ดังนั้นภาพของอิเล็กโทรสโคปที่พร้อมทดสอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลักการทำยังไงเอ่ยนะครับ สมมติว่าเราเอาอิเล็กโทรสโคปที่เป็นประจุบวก สังเกตนะครับ นี่ก็คือเป็นขนาดของ การหุบการกางเดิมของแผ่นโลหะของอิเล็กโทรสโคปเมื่อนำวัตถุ A มาใกล้ ปรากฏว่าอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะเนี่ยเขาเนี่ยนะครับกางออกมากขึ้น นั่นหมายความว่าไอ้เจ้าวัตถุ A เนี่ยมาผลักให้บวกเหล่านี้นะครับลงไปหนาแน่นที่ด้านล่างมากขึ้น นั่นหมายความว่าประจุ A ก็ต้องมีประจุบวก เพราะว่าบวกเนี่ย แน่นอนว่าการที่เขากางมากขึ้น ประจุบวกมาหนาแน่นข้างล่างมากขึ้น ก็เลยทำให้แรงเนี่ยมีจำนวน แปรผันโดยตรงจำนวนของประจุเนี่ยแปรผันโดยตรงกับขนาดแรง พอแรงมากก็กางออกมาก ดังนั้นนั่นหมายความว่าบวกด้านบนเนี่ยถูกผลักดันให้ลงมาข้างล่าง แน่นอนว่า A จะต้องเป็นประจุบวก เพราะบวกกับบวกออกแรงผลักกัน แต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าแผ่นโลหะที่เขาควรจะเป็นแบบนี้ แต่เขาหุบเข้ามาเล็กน้อย ปรากฏว่า เอา B มาทดสอบ แน่นอนว่า B จะต้องเป็นประจุลบ เพราะลบจะพยายามดึงประจุบวกด้านล่างเนี่ย จากที่เคยหนาแน่นนะขึ้นมาบวกก็เลยขึ้นมาหนาแน่นด้านบนพอหนาแน่นด้านบนปุ๊บอันนี้ก็ยังผลักกันอยู่แต่ผลักด้วยแรงน้อยลง เพราะว่าบวกขึ้นไปข้างบนมีบางส่วนที่ขึ้นไปข้างบนทำให้บริเวณข้างล่างหนาแน่นน้อยลง ก็เลยทำให้แผ่นโลหะนี้นะครับหุบลงมาหรือกางน้อยลงนั่นเอง ก็สามารถทำให้เราบอกได้เลยว่าประจุ B นี่คือประจุลบนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการทดสอบของแผ่นอิเล็กโทรสโคปสรุปก็คือถ้ากางมากขึ้น นั่นก็คือมีประจุเดียวกันกับอิเล็กโทรสโคปเพราะเขาไปดันประจุที่มีอยู่นั้นให้ลงไปหนาแน่นมากขึ้น แต่ถ้ากางน้อยลงหรือว่าหุบลงนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นประจุตรงข้าม เพราะเขาดึงดูดให้ส่วนข้างล่างขึ้นมาหนาแน่นข้างบนแทน แรงที่อยู่ด้านล่างแรงผลักกันก่อนหน้านี้ก็เลยน้อยลงนั่นเอง